ยังมีสงครามห้าทัพโลสกัดอยู่ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามกําลังวางยุทธศาสตร์สงครามห้าทัพพร้อมที่จะเป้าหมายเดียวกันคือถล่มทักษิณชินวัตรแล้วห้าทัพมาจากไหนครับทัพไหนบ้างครับทัพแรกตอนนี้ชัดเจนแล้วสวสมชายแสวงการเรียกร้องให้ภาคประชาชนร่วมกันตรวจสอบใครครับตรวจสอบคุณทักษิณทุกช่องทางล้องปปชล้องนายกว่าพบตรพบบโรงพยาบาลตำรวจแพทย์ใหญ่ตำรวจรัฐมนตรียุติธรรม ยันประหลัดยุติธรรมอธิบดีราชทรรครับให้ตรวจสอบว่าตกลงที่ไปพบคุณทักษิณนั่นแหะมันขัดกฎหมายหรือไม่อ้าวนี่ทับแรกทับต่อมาทัสองว่าลงยื่นหนังสือตอบผู้ตรวจการแผ่นดินและปปชสอบหน่วยงานรัฐว่าปล่อยปละละเลยกรณีการใช้กฎหมายกับคุณทักษิณครับครับทับต่อมาทับพี่แจ็ควัชระเพชรทองยื่นหนังสือตอบพลตารวจเอกวัชระพลประสานราชกิจครับ ประธานปปชกับพวกบอกว่าข้าราชการทั้งหมดเนี่ยที่ไปพบคุณทักษิณน่ะมีการกระทําความผิดฐานจาริยธรรมหรือไม่ทับที่สี่คุณสนธิยาสวัสดีรวบรวมรายชื่อข้าราชการไปต้อนรับทักษิณเนี่ยที่เชียงใหม่ท,ทั้งทั้งที่เป็นนักโทษส่งปปชพิจารณา,<จ>า,<จ>าว่าผิดหรือไม่เห็นไหมละ่ะและทับที่ห้าตอนนี้ปักหลักอยู่ที่ตำเนียบและก็เริ่มต้นตั้งแต่ก่อนที่จะจะพักโทษแล้วนะครับคือ ทัพของกปทอแล้วก็กองทัพธรรมกดดันราชธัณฑน์ให้คณะกรรมการรัฐธรรม์พักโทษนำตุกสินเข้าคุกเห็นไหมก็เรียกร้องตลอดเรื่องของความยุติธรรมทั้งห้าทัพขับเคลื่อนโดยนี่นี่มีนักการเมืองคนหนึ่งมีอดีตผู้พิพากษ์สานหนึ่งและมีขุนทหารหนึ่งกำกับอยู่หลังฉากหวังอะไรามห้าทัพหวังอะไรครับหวังให้การเมืองเปลี่ยนเกมและเก้าอี้สอรอหนึ่งปรับครับ สรออหนึ่งก็คือเก้าอี้นาย,ยกรัมดีหละครโอ้โหนี่มากขนาดนี้นะมากขนาดนี้รั้นจับซ่นมีดมาจับตาห้า,า,า,าทัพที่มุ่งตรงไปที่คุณทักษิณหลังจากนี้แน่นอนครับเป้าหมายไม่ใช่เฉพาะคุณทักษิณเป้าหมายคือโครงสร้างอำนาจเป้าหมายคือทำเนียบรัฐบาลเป้าหมายคือนาย,ยกรัฐมนตรีทักษิณอินเพื่อไทยรอบนี้ครับถามว่าไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาครับ แน่นอนในมิติหนึ่งทักษิณยังแสดงพรานุภาพเป็นศูนย์กลางทางการเมืองครับพักเพื่อไทยในรอบที่แล้วนี่ครับพ่ายศึกร้อยสี่สิบเอ็มาจากไหนบ้างครับพี่วีบอกว่าพ่ายศึกในกี่ปีสองปี22ปีนับตั้งแต่ก่อตั้งไทยรักไทยไทยรักไทยครับครับรอบที่แล้วได้สอสอเขตร้2คนคนนะก้าวไกลได้สอสอเขตร12เหมือนกันเออ เพื่อไทยได้ปาทิลิทใบหยิบเก้ <29. S 1> าสสปาร์ทิลิทเก้าไกลได้สามเก้ามันเฉือนที่ 9. เนี่ยเฉือนที่ยี่สิบก้าเนี่ยนะสามสิบเก้าครับรวมทั้งสิ้นเพื่อไทยได้ร้อยสี่สิบเอ็ดก้าไกลได้ร้อยห้าสิบเอ็ดครับถือว่าแพ้เก้าไกลนะฮะอืมถามว่าการไปรอบนี้มันสร้างเขาเรียกอะไรความคึกคักในแง่ของบริบทการเมืองและนักการเมือง ในสายเพื่อไทยครับการตัดสินใจทําไมเลือกวันอังคารเพราะทุกวันอังคารเนี่ยรัฐมนตรีในสังกัดปั๊บเพื่อไทยพร้อมทั้งนายกเนี่ยครับต้องเดินทางมาพบสอสอมาดูงานสัมคุยกันมีปัญหาอะไรบ้างพื้นที่มียังไงซึ่งนายกกําหนดไทม์ไลน์แบบนี้มาหลายวันอังคารแล้วตั้งแต่เริ่มต้นแล้วไม่ไปตามเทศก็จะมาเจอสสครับพอวันนี้ปั๊บคุณทัศินเลือกไปวันนี้แหละถามนายกว่า ไปไหมวันนี้นักข่าวไปดักถามดักถามคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับจะเข้าพักไหมตอนนี้พักไหมนายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไงรู้ไหมเข้าไม่ได้เพราะโอ้ตอนบ่ายมาเนี่ยก็ประชุมกตลเรื่องใหญ่มากนะกตลเนี่ยไม่รู้อะแต่ที่ว่าจะสงบสบร้อนกว่าเดิมร้อนกว่าเดิมประชุมนะแล้วมีงานข้างนอกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไป ช่วงเย็นไปฟุตบอลอีก16นาฬิกา30นาทีมีภารกิจสำคัญมีภารกิจสำคัญครับนี้ไม่บอกไม่บอกคืออะไรไม่บอกคืออะไรแต่หลังจากนั้นแต่หลัังจากนน้ผมก็ไปชมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีครับที่รัชมังคลากีลาสถานครับนี่ผมว่าตัดสินใจถูกแล้วครับแล้วคุณทักษิณเข้าไปพักเพื่อไทยเนี่ย มันจะสะเทือนเก้าอี้และบริบทแห่งอำนาจของนายกรัฐมนตรีเสษฐาทวีสินหรือไม่พอถามเรื่องการเมืองต้องบอกว่าแน่นอนครับผูดสื่อข่าวเนี่ยลำตรีนอกจากนายกแล้วเนี่ยถ้พาพูดถึงการเมืองสถียภาพรัฐบาลจะเป็นยังไงกรณีโกณทัก,กษิณเนี่ยเขาไม่ถามใครส่วนใหญ่เขาจะถามลำตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยหา,าพลักษณ์เหมือนจะ เป็นผู้ที่ให้คาตอบเกี่ยวกับเรื่องของทางการเมืองได้เป็นอย่างดีกรณีคุณทักษินแน่นอนคุณทักษินคือการเปลี่ยนแปลงผลกระทบในเชิงภาพใหญ่ต่อการเมืองย่อมมีคําตอบจากท่านรองภูมิดมเวทยชัยครับไม่มีนัยยะอะไรครับพอดีท่านก็เป็นผู้ที่สมาชิกพรรคเพื่อไทยก็เคารพนับถือนะครับและก็ชื่นชมท่านทักษินเองตอนที่เป็นนายกมนตรีก็สามารถสร้าง ความรู้สึกที่ประทับใจให้พี่น้องประชาชนจํานวนมากมเรียนยินยัน้วครับว่าอํานาจท่านนายกไม่สั่นคลอนนะครับเพราะว่าท่านนายกตั้งใจบุกเบิกในการทํางานต่างๆมากมายนะครับถ้าท,ท่านตราบใดที่ท่านยังเข้าหาพี่น้องประชาชนแล้วก็ได้ทํางานตักสินแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนอย่างดีไม่มีอะไรมาสั่นคลอนท่านได้ไม่เสเทืนอนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนละเรื่องกันไม่มีอะไรมาสั่นคลอนท่านได้ตราบใดที่ท่านยังทำหน้าที่ ดูแลประชาชนและลงพื้นที่อย่างหนักแบบนี้ครับแต่ความเป็นจริงมันเป็นเช่นนั้นรหรือไม่คุณทักษิณเนี่ยต้องยอมรับกันนะในบริบทนับตั้งแต่พี่วีบอกว่า17ปีเดินทางออกนอกประเทศ<ช>ก็ยังเป็นไข่แดงทางการเมืองของประเทศไทยคนในประเทศนี้ไม่สามารถก้าวข้ามทักษิณได้และการที่ทักษิณเข้าพักเพื่อไทยรอบนี้เป้าหมายคืออะไรพลังใจของสอสอ คึกเลยครับเออหัวใจหัวใจครั้งนี้เฉพาะวันนี้นะอยู่ที่สอสอสอฐานเสียงจะเพิ่มสอสอยังไงปัญหาในพื้นที่ยังไงครับอันแรกเลยเผลแรกคือคุมเกมระดับพื้นที่พ่อมาแล้วครับพ่อบอกไว้น้นนะพ่อมาแล้วครับออกมาแ้วครับทุกสาบันไหมโอ้โหพ่อมาแล้วคุมเกมระดับพื้นที่ให้นิ่งและให้ขยายพื้นที่ต่อเนื่อง ลองไปดูทางการเมืองบรรดาขาเก่าทั้งหลาย <c oughs> ที่สมัครรักใคร่และจิตใจเอ็นเอียงไปทางส้มผันแปรแน่นอนครับ,ร,บรับฟังปัญหาของสสเอเอาขาบอกว่าที่ผ่านมานายยกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินไม่ได้เป็นนักการเมืองครับครับเป็นคนนอกการเมืองเข้ามาทำงานการเมืองบางครั้งบางคราวมันมีปัญหาในเรื่องของการสื่อความพูดคุยกับสสลดแรงกระเพื่อม การต่อรองก้าอี้ลัมนตรีต้องบอกว่าหลังสงกรานี้ค่อนข้างชัดเจนจะมีการปรับคอรมอครับเพราะฉะนั้นต้องมีระดับบิ๊กแน่นอนเวลาปรับคอรมอตอนนี้ทุกคนก็วิ่งไปหานายกบ้างวิ่งไปหาคุณรู้บ้างวิ่งไปหาคุณทักษิณบ้างนะเพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้นิ่งครับเพราะถ้าใครวิ่งโดนครับอ๋อั้นคนมาของคุณทักษิณลดแรงกระเพื่อมการต่อรองก้าอี้ะดับัฐมตรีทุกช่วงนี้ฝุ่นตลบอยู่่อา อีกหัวใจสาคัญคือสร้างฐานเสียงให้เข้มแข็งไอ้นี้เป็นรองเทิมระยะยาวที่จะวางเกมในการเลือกตั้งครั้งต่อไปครับสําคัญภารกิจคือชนะก้าวไกลเนี่ยอย่างที่บอกครับสร้างฐานเสียงให้เข้มแข็งคุณทักษิณแข็งแกร่งในมิติเกมการเมืองครับและการเข้ามาคุณทักษิณจะเป็นตัวเชื่อมตัวประสานแก้ปัญหาระยะห่างนี่ไงระหวาะ่างท่านนายกเศรษฐากับสสนายกเศรษฐาพยายามที่จะ วางตัวทุกๆวันอังคารที่พี่วีว่าจะไปพบกับสสแต่ความเป็นจริงมันยังมีช่วงบางอย่างเช่นนายกจีลงพื้นที่บางคราวนายกอยากจจะไปสัมผัสจริงๆไม่ต้องการขบวนแห่ครับคือสไตล์ของนายกเศรษฐากับสไตล์ของอีกหลายนายกเนี่ยมีความต่างางกันเลยถ้าสไตล์นายกอื่นตาลงพื้นที่เนี่ยสิ่งแรกก็คือแจ้งผู้ว่าแจ้งสสพื้นที่ครับ แต่นายกเศรษฐาเนี่ยไปสอส,อสอขนาดสอ,สอสอพักตัวเองยังไม่รู้เลยระยะห่างนี้คุณทักษณิณน่าจะมาเชื่อมได้ท่านชอบเป็นขอมดําดินครับถามว่าตอนนี้ชินวัตรน่ะคุมจริงๆนะในแง่ของเพื่อไทยน่าจะไม่ใช่สองเจเนอเรชั่นน่าจะสามเจเนอเรชั่นเจเนอเรชั่นแรกคุณทักษณิณชินวัตรตอนนี้ที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยลงเพื่อไทยเนี่ยคุมสอสรุ่นเก่าอยู่ไหม หน้าที่คุณทักษิณในเพื่อไทยนะอมสสรุ่นเก่ากับสอสรุ่นเก่าไม่ใช่เก่าเก่าเก่าคือรุ่นรุ่นแบบดั้งเดิมล่ะนี่ถ้าเก่าต้องอยางีงรุ่นดั้งเดิมกับรุ่นเก่านะเป็นหน้าที่คุณทักษิณส่วนสสเจนใหม่เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยเป็นหน้าที่ของหัวหน้าพักแพรทองทานครับชินวัตรพ่อมาแล้วเพราะฉะนั้นทุกอนุกําลังสัพพําลังทางการเมืองมันจะคึกครับครับ และตอนนี้ข้อวิตกกันว่าการเดินทางเข้าไปพักการแสดงบริบททางการเมืองของคุณทักษิณจะทำให้รัฐบาลเศรษฐาสั่นคลอนในสภาวะของศูนย์กลางอำนาจครับตอนนี้ทั้งรัฐบาลเพื่อไทยและพักเพื่อไทยวางสามเหลี่ยม,มเยื่นภูเขาป่ะใช่สามคีแมนสำคัญในการคุมเกมนายกเศรษฐา คุมด้านการบริหารประเทศอืและทำเนียบรัฐบาลก่อนน้นนี้พี่โอจําได้ไหมคุณทักษิณเคยโฟนอินเคยเคยบอกว่าคุณเศรษฐาทําเนียบอ่าคุณองิงเนี่ยตีพักคุมพักกับคุมสภาเพราะฉะนั้นแบ่งบทบาทกันชัดเจนนายกเศรษฐาบริหารนโยบายประเทศไปครับและทำเนียบรัฐบาลส่วนองอิงหัวหน้าพักเพื่อไทยคุมพักและสภาแต่ตอนนี้มีสามเหลี่ยมเรียบร้อย จะขยืดอ,อะไรบางอย่างเพราะคุณทักษิณในบริบทเราต้องยอมรับเลยครับ,รบไม่ต้องเกรงอกเกรงใจกันคุณทักษิณสามารถที่จะคุมทั้งรัฐบาลและคุมสอสอบารมีพอในความหมายคุมรัฐบาลนอกเหนือจากเพื่อไทยแล้วหมายถึงพักร่วมรัฐบาลด้วย